สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนในฝั่งของ Android นะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ เราจะมีโปรใหม่ๆนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับในฝั่งของ Android มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือรุ่นใหม่นะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี นะครับซึ่งเมื่อคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้อัปเดตไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น Galaxy S ยี่สิบเอ็ด ห้า จี นะครับที่สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ท่านไหนที่อยากจะดูหรือว่าสนใจอยากจะซื้อรุ่นนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูราคาล่าสุดนะครับซึ่งมีการจัดโปรโมชั่นที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี นะครับท่านใดที่ชื่นชอบในแบรนด์ของ Samsung นะครับหรือว่าอยากจะซื้อมือถือสเปคแรงๆมาใช้งานสักเครื่องหนึ่ง Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจอย่างแน่นอน ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวผมขอบอกสเปคของมือถือรุ่นนี้กันนิดนึงนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี นะครับมีการเปิดตัวครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับถ้านับถึงตอนนี้ก็ประมาณ สาม เดือนเท่านั้นนะครับซึ่งราคาเปิดตัวตอนนั้นก็ประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับในเรื่องของหน้าจอนะครับรุ่นนี้ให้หน้าจอมา หกจุดสี่ นิ้วนะครับซึ่งก็จะเป็นจอแบบ Dynamic AMOLED นะครับ ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล กล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide มาให้นะครับส่วนกล้องหน้าไว้ถ่ายเซลฟี่ก็ให้ความละเอียดมาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลรุ่นนี้เป็น Exynos สองพันหนึ่ง Octa Core ความเร็ว สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสอง ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ หน่วยความจำรุ่นนี้ให้มา สอง แบบนะครับแต่ว่าแรมจะให้มา แปด กิกะไบต์ทั้ง สอง แบบ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นรุ่น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์แล้วก็ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับแบตเตอรี่ให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์ เดี๋ยวผมจะมีมาแกะกล่องให้ดูนะครับสำหรับรุ่นนี้ยังไงก็กดติดตามรอไว้ได้เลย นี่เป็นข้อมูลสเปคของเขานะครับขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน ดอท คอม ด้วย เมื่อดูในเรื่องของสเปคกันแล้วเรามาดูราคากันเลยนะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน ก็จะมีมาให้ดูหลายร้านนะครับท่านดูไปเรื่อยๆเมื่อดูคลิปจบสามารถนำราคามาเปรียบเทียบกันได้นะครับก็จะมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิม ไปเริ่มต้นดูกันที่ร้านจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ Lazada มีการจัดโปร ครบรอบวันเกิดของเขา สิบ ปีนะครับ Lazada Birthday Sale ท่านอยากจะซื้ออะไรนะครับ โดยเฉพาะมือถือก็ไปโหลดแอป Lazada มาแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ มีคูปองส่วนลดต่างๆมากมาย เริ่มวันนี้วันแรกนะครับ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ยาวไปจนถึงวันที่ ห้า เมษายนนะครับ อยากจะซื้ออะไรก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Lazada สำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี นะครับที่ผมเลือกมาให้ดูกันร้านแรกก็จะเป็นร้านนี้นะครับจัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official นะครับมาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน Lastmall เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็จะมีให้เลือก สอง แบบนะครับก็คือรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ จากราคาปกติ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับสั่งซื้อวันนี้ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนเขาให้ผ่อนสูงสุด สิบ เดือน จ่ายเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับมีให้เลือกทั้งหมดสี่สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปดูได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปเป็นลิงก์ของ Lazada นะครับดูต่อกันที่ร้านที่สอง ลดราคาให้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับร้านนี้ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี นะครับก็จะมี สอง ความจุนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทย รับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วยท่านใดที่อยากจะซื้อร้านนี้กดสั่งซื้อที่ลิงก์ที่สองนะครับของ Lazada ส่งท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี นะครับมี สอง ความจุให้เลือกเช่นเดียวกัน ตัวเครื่องมีประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะครับแล้วก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ จากราคาปกติ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย นี่เป็นราคาล่าสุดทั้งหมดของ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี นะครับจากทางด้าน Lazada ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะดูรีวิวการสั่งซื้อนะครับก็กดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ของ Lazada เข้าไปดูกันก่อนนะครับถ้าเราชอบเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อไปเช็คราคากันต่อที่ร้านจาก Shopee นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี นะครับมีให้เลือก สอง ความจุตัวเครื่องมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับในเรื่องของราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกก็ขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับจ่ายเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับดอกเบี้ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee แล้วก็อีกร้านหนึ่งราคาก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE นะครับมีให้เลือก สอง ความจุ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ในเรื่องของราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่น มื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกก็ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบ เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง มีให้เลือกประมาณ สี่ สีนะครับ ท่านใดที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสั่งซื้อเลยนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดนะครับของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี นะครับ จากทั้ง Lazada Shopee นะครับ ดูมาถึงตรงนี้ท่านชอบของร้านไหนนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอปมาก่อนนะครับ จะได้ง่ายต่อการสั่งซื้อ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ เราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ห้า จี นะครับ เริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ความจุมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซึ่งโปรเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบเลยนะครับ มาเริ่มดูกันที่โปรแรกนะครับสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้น สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่งรายละเอียดของโปรก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อในราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ก็ต้องย้ายค่ายมาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสามเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันสองร้อยสิบ บาท สัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็โปร หนึ่งสามเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าโปรนี้ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ต่อมาก็จะเป็นสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ท่านใดที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ขึ้นไปนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสามเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันสองร้อยสิบ บาทนะครับ สัญญา สิบสอง เดือนเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร หกเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับ สัญญา สิบสอง เดือน ส่วนลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับ ใช้แบบรายเดือนมามากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป สามารถซื้อ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี นะครับ ได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ รายละเอียดของโปรก็จะอยู่ที่กรอบด้านล่าง คนที่อยากจะเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินนะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะเหมือนกันกับลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับ เพียงแต่ว่าจะมีค่าเน็ตล่วงหน้าเข้ามานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร แล้วก็ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้โดยตรง หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ห้า จี นะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท ไปดูกันต่อที่ค่ายที่สองสำหรับค่าย dtac นะครับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี สามารถซื้อได้ในราคา เก้าพั พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น โปรนี้เป็นโปรพิเศษสำหรับลูกค้า dtac ที่ใช้งานมามากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ ส่วนรายละเอียดสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ก็จะใกล้เคียงกับทางด้านค่าย True ซึ่งถ้าเราซื้อกับ dtac เขาก็จะมีของแถมให้นะครับ เป็นหูฟังมูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตรงนี้ลองไปสอบถามดูได้นะครับ ส่วนรายละเอียดของโปรนะครับ ถ้าอยากจะซื้อราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะมีรายละเอียดให้เลือกดังนี้ แบบแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ราคา เก้าพันเก้าร้อย นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อย นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่า ขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีหลายโปรให้เราเลือก มาดูกันที่โปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนของเขานะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน โปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะเป็นโปร ais Best Buy สำหรับลูกค้า Serenade นะครับ สัญญา สิบสอง เดือน ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ด้านล่างเป็นโปร ais Best Buy นะครับ ลูกค้าปัจจุบันสัญญา สิบสอง เดือน ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย แล้วก็ลูกค้าทั่วไป ซื้อได้ในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้โดยตรงที่ศูนย์ ais Shop นะครับ ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี นะครับ วันนี้มีทั้งราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร แล้วก็เครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ มาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ